KT Movie สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสรุปซีรีส์ comedy เรื่อง สุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นตอนที่ 7 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันเลยค่ะ หลังจากตอนที่แล้วที่เจมเข้าไปช่วยอีรังและขณะที่ต่อสู้กับชายหน้ากากดำอยู่นั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นมา และคนที่โดนยิงก็คือชายหน้ากากดำนั่นเอง เมื่อเจมผลักชายหน้ากากดำออกจากตัวของเขา เจมก็เปิดหน้ากากดำของชายคนนั้นออกมา และคนนั้นก็คือ หัวหน้าบอดี้การ์ดที่ดูแลอีรังนั่นเอง หลังจากนั้นไม่นานตำรวจก็มายังจุดเกิดเหตุ เจมก็อุ้มอีรังออกมา ย้อนกลับไปเมื่อหลายนาทีก่อนในตอนที่เจมขอดูกล้องจากชายรักธรรมชาติ และคนที่ขับรถอยู่ในกล้องนั้นก็คือหัวหน้าบอดี้การ์ดนั่นเอง เมื่อเจมได้เห็นอย่างนั้นเขาก็โทรไปหาหัวหน้าตำรวจและบอกว่าหัวหน้าบอดี้การ์ดเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด หลังจากนั้นที่เหมือนว่าเจมตามหัวหน้าตำรวจแต่ที่จริงเขาตามหัวหน้าบอดี้การ์ดนั่นเอง หลายนาทีต่อมาเจมพาอีรังมาที่โรงพยาบาลหมอก็บอกว่าตอนนี้อีรังปลอดภัยดี แต่เพียงแค่เธอมีอาการที่ส่งผลต่อเธอเกี่ยวกับเรื่องของแสง และอีรังก็ต้องคอยรักษาในเรื่องของทางจิตด้วย หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปจนเวลาผ่านไป 20 ปี เจมมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับสสท่านหนึ่ง เขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่ก็โดนต่อว่าด้วยถ้อยคำแย่ๆจากสสขยะนั้นอยู่ตลอด จนในตอนนี้เจมก็ไม่ทนแล้ว เขาก็เดินเข้าไปหาสสขยะคนนั้นและบอกว่า อย่ามาให้เขาเห็นหน้าอีก ไอ้ขยะ พูดจบเจมก็เดินออกไป หลายนาทีต่อมาเจมก็มานั่งอยู่ที่หนึ่งและกำลังหงุดหงิดให้กับชีวิตของตัวเองที่มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ตัวเองต้องการ แม้แต่ไฟแช็กก็ยังใช้งานไม่ได้เลย ขณะนั้นก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเจมซึ่งก็คืออีรังที่โตเป็นสาวแล้ว และที่อีรังมาหาเจมก็เพื่อมาชวนเจมไปทำงานกับเธอ ซึ่งงานแรกที่เจมจะต้องทำก็คือ ตามหาผู้ชายที่เป็นผู้บงการลักพาตัวอีรังไปเมื่อเธอยังเป็นเด็ก และหายไปพร้อมกับเงิน 3,000 ล้านวอน กลับมาที่ปัจจุบันอีรังมายังสำนักงานกฎหมายที่หนึ่งและนี่ก็คือภารกิจกำจัดคนชั่วอีกหนึ่งภารกิจ อีรังเธอมาหาชายเจ้าของสำนักกฎหมายที่มีชื่อเสียงโด่งดัง และชื่อของเขาก็คือทนายแบร์อีรังมาหาเขาเพื่อปรึกษาเรื่องการตายของสามีของเธอที่อายุ 80 ปี และเธอก็ยังถูกลูกสามีมองว่าเธอวางแผนฆ่าสามีตัวเอง ซึ่งอีรังก็บอกว่าสามีเธออายุตั้ง 80 แล้วพร้อมที่จะตายได้ทุกเมื่อเธอจะทำแบบนั้นไปทำไม เมื่อทนายแบร์ได้ยินอย่างนั้นเขากลับพูดขึ้นมาว่า แต่มันก็น่าสงสัยอยู่ตรงที่สามีของอีรังตายหลังจากที่จดทะเบียนสมรสกับเธอได้เพียง 2 วันเท่านั้น แต่ถึงแม้ทนายแบร์จะพูดอย่างนั้นก็เถอะ นั่นมันไม่ใช่ประเด็น เพราะเขาสามารถช่วยอีรังหาวิธีเพื่อให้ได้สมบัติของสามีของเธอได้ เมื่ออีรังได้ยินอย่างนั้นเธอก็รู้สึกสบายใจเป็นอย่างมาก เวลาต่อมาหลังจากที่อีรังปรึกษาทนายแบร์ได้ตามที่เธอต้องการ ทนายแบร์ก็เดินลงมาส่งอีรัง ระหว่างนั้นอีรังก็ขอบคุณทนายแบร์ที่ทำให้เธอสบายใจได้ แล้วขณะนั้นอีรังก็เข้าไปกอดทนายแบร์เพื่อขอบคุณเขา ทนายแบร์คิดว่ามันไม่งามก็พยายามผลักอีรังออก แต่อีรังก็พยายามกอดเขาอยู่อย่างนั้น ขณะนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น ซึ่งเสียงนั้นก็คือเสียงของเจมส์ที่กำลังแสดงเป็นลูกสามีที่ตายไปของอีรังนั่นเอง เจมส์ที่เห็นอีรังกำลังกอดกับทนายแบร์เขาก็ไม่โอเคเป็นอย่างมากพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าพ่อตายไปไม่กี่วันคุณหญิงแม่ก็มากอดกับชายคนอื่นแล้วงั้นหรอ อีรังก็พยายามอธิบายแต่เจมส์ก็ไม่ฟังแล้วเขาก็ไปกระชากคอเสื้อของทนายแบร์อย่างเอาเรื่อง อีรังก็พยายามไปห้ามเจมส์ไว้แต่เจมส์ก็ยังไม่หยุดขณะนั้นอีรังก็หมดความอดทนแล้วจึงตะคอกใส่เจมส์อย่างแรงทำเอาเจมส์ชะงักไปและทำท่าเสียใจที่หญิงแม่อีรังต่อว่าตัวเอง ขณะนั้นทนายแบร์เห็นท่าว่าจะหนีได้จึงรีบสะบัดตัวออกจากเจมส์ซึ่งในจังหวะนั้นก็ทำให้เจมส์ทรงตัวไม่อยู่ แล้วเขาก็ล้มหัวฟาดพื้นอย่างแรงจนเลือดไหลออกมาเต็มพื้นไปหมด ทนายแบร์ที่เห็นอย่างนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมาก หลายนาทีต่อมาทีมตำรวจก็เข้ามาเก็บหลักฐานและดูจุดเกิดเหตุ ซึ่งคนที่แสดงเป็นหัวหน้าตำรวจก็คือกูโฮนั่นเอง ขณะที่กูโฮกับทีมกำลังตรวจดูจุดเกิดเหตุอยู่นั้น ทนายแบร์ก็เดินเข้ามาและพยายามอธิบายว่าตัวเองไม่ได้ตั้งใจ กูโฮที่ได้ยินอย่างนั้นก็บอกว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจตอนนี้เหตุมันเกิดขึ้นแล้ว และตอนนี้ผู้เสียหายก็ยังไม่ได้แจ้งความด้วย เพราะงั้นทนายแบร์ควรไปคุยและหาข้อตกลงกับผู้เสียหายก่อนดีกว่า ทนายแบร์ไม่อยากให้เกิดเป็นเรื่องใหญ่เขาจึงตอบตกลง อีกด้านหนึ่งอีรังเดินเข้ามาในห้องของทนายแบร์ขณะนั้นเธอก็ได้หยิบชุดเอกสารของคดีหนึ่งขึ้นมา และคดีนั้นเป็นคดีของหญิงสาวกับจำเลยเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอาง ซึ่งผู้หญิงที่อยู่ในรูปเธอคือ CEO ของกิลบิวตี้และเธอก็คือเป้าหมายในภารกิจนี้ของสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นหลายนาทีต่อมาในห้องพิจารณาคดีของศาลที่ตอนนี้มีจำเลยที่เคยเป็นโจทก์ฟ้อง CEO กิลบิวตี้เรื่องเครื่องสำอางที่ไม่ได้มาตรฐานและที่เธอกลายมาเป็นจำเลย เพราะเธอโดนฟ้องกับข้อหาหมิ่นประมาทและเผยแพร่ข้อมูลเท็จของมิสทิกผลิตภัณฑ์ของกิลบิวตี้และระหว่างการพิจารณาคดีนั้นเพื่อนของยูทูบเบอร์สาวเธอก็มาเป็นพยานให้ฝั่งของกิลบิวตี้บอกว่ายูทูบเบอร์สาวให้เธอวางแผนเพื่อเอาเงินกับทางกิลบิวตี้แล้วก็บอกอีกว่ายูทูบเบอร์สาวนั้นมีหน้าแบบนี้ก่อนใช้ของมิสทิกอีก อีฮเยยุนยูทูบเบอร์สาวได้ยินอย่างนั้นเธอก็เดินเข้าไปหาเพื่อนของเธอและถามว่าเธอพูดแบบนั้นตอนไหนการมีหลักฐานหรือไง เมื่ออีฮเยยุนพูดจบพยานก็บอกว่ามี และตอนนั้นก็มีหลักฐานชัดการพูดคุยกันระหว่างอีฮเยยุนกับพยาน เมื่อศาลเห็นอย่างนั้นจึงตัดสินให้คดีนี้ CEO ของกิลบิวตี้ชนะ ส่วนอีฮเยยุนต้องจำคุก 2 ปี เวลาต่อมา CEO กิลบิวตี้เธอก็ได้ให้สัมภาษณ์พร้อมทั้งน้ำตาและขอบคุณหลายๆ คนที่สนับสนุนเธอ แต่หารู้ไหมว่านั่นคือน้ำตาปลอม ไม่ใช่น้ำตาที่เกิดจากความเสียใจแม้แต่นิดเดียว หลังจากนั้นระหว่างที่ CEO กิลบิวกี้กำลังนั่งรถกลับบริษัทของเธอ ขณะนั้นอยู่ๆล้อรถของเธอก็ระเบิดขึ้นมา ผู้ช่วยชเวก็รีบลงไปดูทันที ก่อนที่จะบอก CEO สาวว่ารถยางแตก ขณะนั้นก็มีชายเซอร์เซอร์เดินเข้ามาดูล้อรถ ซึ่งนั่นก็คือกูโฮนั่นเอง กูโฮก็รีบเอากับดักที่อีรังวางไว้ก่อนหน้านี้ออกมาแล้วหยิบตะปูออกมาแทนก่อนที่จะยื่นให้ CEO สาวและผู้ช่วยชเวดู เมื่อผู้ช่วยชเวเห็นอย่างนั้นจึงหยิบมือถือออกมาและกำลังโทรหาประกัน กูโฮที่มีเครื่องดูดแบตอยู่กับตัวก็พยายามยื่นไปใกล้มือถือของผู้ช่วยชเว จนมือถือของผู้ช่วยชเวแบตหมดและปิดเครื่องไป CEO สาวเห็นอย่างนั้นจึงกำลังจะยื่นมือถือของตัวเองให้ผู้ช่วยชเว กูโฮก็แกล้งทำเป็นตบยุงที่มือถือของ CEO สาว แล้วตอนนี้มือถือของ CEO สาวก็แบตหมดเหมือนกัน กูโฮที่สามารถทำได้ตามแผนเขาจึงชวนให้ CEO สาวและผู้ช่วยชเวเข้าไปข้างในอู่ของตัวเอง แล้วพอทั้งสองสาวเข้ามาอยู่ในอู่ของกูโฮ กูโฮก็อาสาที่จะชาร์จแบตให้ และนั่นก็เป็นแผนในการลิงก์ฝังการดักเสียงในมือถือของพวกเธอ แต่ขณะที่กูโฮกำลังจะชาร์จแบตให้ CEO สาว CEO สาวเธอก็ส่งซิกให้ผู้ช่วยชเวเอามือถือของเธอกลับมา ผู้ช่วยชเวก็รีบแย่งคืนทันที และบอกว่าชาร์จแค่ของเธอก็พอ เจมที่ดักฟังอยู่ในรถก็บอกกูโฮว่าเอาแค่ของผู้ช่วยชเวก็ได้ และตอนนี้ก็สามารถฝังเครื่องดักเสียงในเครื่องของผู้ช่วยชเวได้แล้ว เมื่อเป็นไปตามแผนสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นก็ได้ข้อมูลของ CEO สาวมาว่า เธอนั้นเข้าวงการบันเทิงหลังจากประกวดนางงามท้องถิ่น พอได้เป็นพรีเซนเตอร์ดาวเด่นเธอก็ออกจากวงการแล้วมาสร้างแบรนด์กิลบิวตี้ของเธอทันที และเธอนั้นเป็นบุคคลสำคัญของวงการความงามเป็นอย่างมาก และเธอก็เป็นคนที่น่ารังเกียจไม่น้อย เพราะถ้าพนักงานคนไหนที่มีรูปร่างผิวหน้าไม่ได้ตามที่เธอตั้งไว้ เธอจะต่อว่าเสียหายหายจนพนักงานบางคนทนไม่ได้แล้วลาออกไป และเมื่อใครก็ตามที่ลาออกไปแล้วกลับมาฟ้องเอาค่าเงินชดเชยจากเธอ เธอก็จะฟ้องกลับและเธอก็คิดว่าถึงแม้พนักงานพวกนั้นจะได้เงินไป ก็ต้องเอาไปรักษาโรคกังวลซึมเศร้าที่เกิดจากความรู้สึกไม่เป็นธรรมอยู่ดี ส่วนเรื่องของยูทูบเบอร์สาวอีฮเยยุน เธอนั้นไม่ใช่ผู้ร้ายเพราะเธอคือผู้เสียหายที่แท้จริง เพราะเมื่อ 5 ปีก่อนอีฮเยยุนเป็นยูทูบเบอร์ที่กำลังได้รับความนิยม กิลบิวตี้เห็นอย่างนั้นจึงได้ชวนเธอมาใช้ผลิตภัณฑ์ใหม่ของมิสทิก หลังจากที่เธอใช้ช่วงแรกก็ดูดีมากจนเอามาอวดแฟนคลับ และบอกว่าตัวเองได้รับเชิญจากมิสทิก แต่พอผ่านไปได้ไม่นานนักหน้าของเธอก็พังยับเยิน และเธอก็มั่นใจมากว่าที่หน้าเธอเป็นอย่างนี้เพราะผลิตภัณฑ์ของมิสทิก แต่ด้วยการแต่งกายแบบ fierce fierce ของเธอ จึงทำให้มีคนไม่ชอบเธอมาก ส่วน CEO สาวเธอที่พยายาม keep look ให้ดูดีอยู่ตลอดจึงเป็นที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ทวงคืนความยุติธรรมให้กับความสวยงาม ส่วนเรื่องข้อความแชทระหว่างอีฮเยยุนกับเพื่อนของเธอที่มาเป็นพยานของฝั่งมิสทิกเพื่อนสาวของเธอก็เป็นคนสร้างหลักฐานปลอมขึ้นมา และที่เธอทำอย่างนั้นเพราะเธอได้รับเงินและข้อเสนอจากมิสทิกนั่นเอง แล้วแผนแรกในการปฏิบัติการภารกิจนี้ก็กำลังจะเริ่มขึ้น ซึ่งก็คืออีกไม่กี่วันจะมีการจัดงานเชิญชวนอินฟลูเอนเซอร์เข้ารับประสบการณ์ของมิสทิก และขณะนั้นทั้งอีรังและเจมก็ชมกูโฮกันไม่หยุดเลย หลายวันต่อมาเป็นวันเริ่มต้นสำหรับงานเชิญชวนอินฟลูเอนเซอร์เข้ารับประสบการณ์ของมิสทิก อินฟลูเอนเซอร์สาวๆก็มากันไม่น้อย และพวกเธอก็ได้ยินข่าวว่างานนี้มาร์คเกิลก็มาด้วย และหลังจากนั้นไม่นานมาร์คเกิลก็เดินเข้ามาในงานและคนนั้นก็คือกูโฮนั่นเอง ซึ่งตอนนี้กูโฮกำลังสวมรอยเป็นมาร์คเกิลเพื่อเข้าร่วมงานนี้ ส่วนมาร์คเกิลตัวจริงอีรังก็ส่งคนไปแจ้งว่างานเลื่อนออกไป และเมื่อกูโฮสามารถแฝงตัวเข้ามาได้เขาก็ได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆ แต่กิจกรรมต่างๆ นั้นช่างยากลำบากต่อกูโฮเป็นอย่างมาก แล้วเวลาก็ผ่านไป พอกิจกรรมแรกจบลงพวกเขาก็กำลังจะไปทำกิจกรรมที่2กันต่อ กูโฮจึงขอตัวออกมาเข้าห้องน้ำ และขณะนั้นเจมกับอีรังก็โผล่เข้ามาและเขาก็บอกกับทุกคนว่ามาร์คเกิลตอนนี้คือคนบ้าที่หนีออกมาจากโรงพยาบาล แล้วอีรังและเจมก็รีบไล่ตามจับกูโฮทันที ทางด้านกูโฮก็เนียนเนียนหนีเข้ามาในห้องทำงานของ CEO กิลบิวตี้แล้วรีบติดเครื่องดักเสียงทันที ขณะนั้นก็มีรปภ.วิ่งเข้ามาและกำลังไล่จับกูโฮ ไม่นานอีรังและเจมก็ตามเข้ามาในห้องนี้ด้วย แล้วพวกเขาก็จับกูโฮออกมาได้ หลังจากนั้นกูโฮก็แสดงเป็นคนบ้าต่อหน้าทุกคนขณะที่กำลังนำตัวออกไปจากบริษัทของคิวบิวตี้ตกตอนกลางคืนพอสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นกลับมาบ้าน พวกเขาก็รอฟังจากเครื่องดักเสียงในห้องของ CEO กิลบิวตี้ซึ่งในตอนนี้ CEO สาวเธอก็กำลังพูดคุยกับพนักงาน ซึ่งสำหรับเธอในตอนนี้พวกเขาทำงานได้ห่วยเป็นอย่างมาก เพราะผลิตภัณฑ์ที่คิดค้นออกมาใหม่ไม่ต่างจากก๊อปปี้ตัวเองเลย แล้วการร่วมมือกับชาวมองเทียที่ลงทุนไปแล้ว 300,000 ล้านวอน สินค้าที่จะส่งไปให้เขาดูต้องได้รับการอนุมัติก่อน แล้วแบบนี้มันจะผ่านได้ยังไง CEO สาวเธอก็โมโหมาก จนปากระดาษใส่พนักงานของเธอก่อนที่จะไล่พวกเขาออกไป และเมื่อสุดยอดแก๊งนักต้มตุ๋นได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นในห้องทำงานของ CEO สาว ขณะนั้นอีรังก็คิดแผนขึ้นมาได้ แล้วแผนการใหม่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง โดยอีรังไปแจกใบปลิวตามหาพ่อที่หายไปของเธอ เพราะตอนนี้มิสทิกกำลังตั้งบูธเพื่อหาคนที่จะไปแปลงโฉมผ่านผลิตภัณฑ์ใหม่ของมิสทิก และเมื่อพวกเขาเห็นอีรังก็รีบเรียกอีรังไว้ทันทีก่อนที่จะส่งรูปนั้นให้หัวหน้าพวกเธอ เมื่อหัวหน้าสาวได้รับรูปภาพมาก็รีบส่งให้ CEO กิลบิวตี้ทันที พอ CEO สาวได้เห็นอย่างนั้นเธอก็สนใจเป็นอย่างมากและบอกว่าอีรังสาวเฉิมนี่แหละที่เธอต้องการ หลังจากนั้นเธอก็ให้พนักงานพาอีรังมาแปลงโฉมในไลฟ์สดของเธอ แล้วการแปลงโฉมนั้นก็ทำให้พวกเขาเห็นผลลัพธ์ที่ดีเป็นอย่างมาก และในตอนนี้กระแสในโลกออนไลน์ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีสุดๆ หลังจากการไลฟ์สดจบลง CEO สาวเธอก็เดินมาพูดคุยกับอีรัง ระหว่างนั้นเธอก็มองหน้าอีรังไปด้วยวิเคราะห์ใบหน้าที่สวยงามของอีรังไปด้วย ซึ่งมันสวยใสเป็นอย่างมาก ขณะนั้นอีรังก็หยิบสเปรย์น้ำตบที่ไม่มียี่ห้อขึ้นมาฉีดใส่หน้าของเธอ และนั่นก็เพื่อให้ CEO สาวได้เห็นสิ่งที่เธอใช้ เมื่อ CEO สาวเห็นอย่างนั้นเธอจึงถามอีรังว่าอีรังใช้เครื่องสำอางอะไร อีรังก็ทำท่าทางลุกลี้ลุกลนพร้อมกับบอกว่าเธอไม่ได้ใช้อะไรจริงจังหรอก อะไรมีก็ใช้ใช้ไป แล้วอีรังก็รีบรับของจากผู้ช่วยชเวและแกล้งทำขวดน้ำตบนั้นทิ้งเอาไว้ ก่อนที่จะรีบเดินออกไป และหลังจากที่อีรังเดินออกไป CEO สาวเธอก็หยิบขวดสเปรย์นั้นขึ้นมาและมองด้วยความสงสัย วันต่อมา CEO สาว เธอก็เห็นหน้าของหัวหน้าสาวกลับมาดีขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน ตอนแรกเธอก็นึกว่าหัวหน้าสาวไปหาหมอ แต่นั่นไม่ใช่เลย และหัวหน้าสาวเธอก็บอกว่าเมื่อวานอีรังฉีดสเปรย์ใส่จุดที่เป็นสิวให้เธอ พอวันต่อมาก็หายเลย เมื่อ CEO สาวได้ยินอย่างนั้น เธอจึงสั่งให้ผู้ช่วยชเวเอาน้ำตบนี้ไปเช็คว่ามีสารอะไรบ้าง และไม่นานก็ได้ผลของสารต่างๆ จากน้ำตบของอีรังมา ซึ่งสารที่ใช้นั้นเกินคาดเป็นอย่างมากจนแทบไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นสินค้าโนเนม เมื่อ CEO สาวได้รู้อย่างนั้นเธอก็บอกให้ผู้ช่วยชเวติดต่ออีรัง แต่ผู้ช่วยชเวก็บอกว่าไม่มีช่องทางติดต่ออีรังได้เลย แต่รู้เพียงว่าอีรังเธออาศัยอยู่ที่เขามันแบ็กซึ่งนั่นเป็นสถานที่ที่ชนบทเป็นอย่างมาก หลังจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ CEO สาว เธอเดินอยู่ในซอยเปี่ยวหนึ่ง ซึ่งมันเป็นซอยที่น่ากลัวมาก ระหว่างนั้นเธอก็ได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งกำลังจ้องมาที่เธอ แล้วกำลังเคลื่อนตัวมาใกล้เธอ CEO สาวเห็นอย่างนั้นเธอก็ทั้งกลัวและตกใจเป็นอย่างมาก แล้วตอนที่ 7 ก็จบลง คนดูคิดเห็นอย่างไรบ้างคอมเมนต์กันหน่อยนะคะ หรืออยากให้ปรับปรุงตรงไหนคอมเมนต์ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ